ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็ หลายคนเนี่ยก็น่าจะเคย ทำการซื้อขาย ที่ดิน หรือว่า บ้าน หรือคอนโดนะคะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ซึ่ง ในการ ขายอสังหาริมทรัพย์ ในทางประมวลรัษฎากรเนี่ยหากว่า ผู้ขายนะคะได้มาโดยไม่ได้มุ่งในทางการค้าหรือหากำไรนะคะ ในกรณีนี้ก็คือ ผู้เสียภาษีเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เลือก ที่ เมื่อถูกกรมที่ดินหักภาษีณที่จ่ายไว้แล้วนะคะ ก็จะ มีสิทธิ์เลือกไม่ต้องนำเงินได้ตัวนี้นะคะ มายื่นในแบบแสดงรายการอีกนะคะ ซึ่งเวลาที่เราไปขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะมีภาระภาษีที่เกี่ยวข้องด้วยกัน 3 ตัวนะคะ นั่นก็คือ 1 ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีธุรกิจเฉพาะ แล้วก็ อากรสแตมป์นะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้กรมที่ดินเขาก็จะมีหน้าที่ในการจัดเก็บแล้วก็ นำส่งให้ กรมสรรพากรนะคะ ซึ่งในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ อยู่ใน ประมวลรัษฎากรนะคะ ก็คือมาตรา 48 วงเล็บ 4 นะคะ ก็คือ เมื่อถูกหักภาษีณที่จ่ายแล้วนะคะ ก็คือ ผู้เสียภาษีมีสิทธิ์เลือกที่จะไม่นำมายื่นบนแบบแสดงรายการอีกนะคะ นั่นก็แปลว่าถูกหักภาษีณที่จ่ายตรงนั้นเลยตรงที่ดินแล้วจบเลยนะคะ ไม่ต้องนำมายื่นแบบแสดงรายการอีกนะคะ แต่ถ้าใครจะนำมายื่นก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดนะคะ แล้วการขายแบบไหนนะคะ ที่เรียกว่าเป็นการขายที่ได้มาโดยไม่ได้มุ่งในทางการค้าหรือหากำไรนะคะ นั่นก็ได้แก่การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางมรดก ได้มาโดยการให้โดยเสน่หานะคะ แล้วก็ได้มาโดยทางอื่น นอกเหนือจากที่กล่าวถึงมานั่นก็คือยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเราตั้งใจว่าเราจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ตัวนี้นะคะ มาเพื่ออยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ต่อมาเราได้ขายตัวนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าการได้มานั้นนะคะเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะ มุ่งในทางการค้าหรือหากำไรนะคะ ก็เราก็จะเข้าหลักเกณฑ์ตัวนี้นะคะ ส่วน ภาษีตัวที่2นะคะ ที่เวลาไปขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ซึ่ง ภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยก็จะไม่ใช่ว่าจะต้องเสียในทุกกรณีไปนะคะ จะ มีกรณีที่เราจะไม่ต้องเสียด้วยนะคะ นั่นก็ได้แก่ 1 ก็คือเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ไม่น้อยกว่า 1 ปีนะคะ หรือ 2ถือครองอสังหาริมทรัพย์มาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปีนะคะ ก็คือถ้าเข้าหลักเกณฑ์ใดหลักเกณฑ์หนึ่ง หนึ่งใน 2 นี้นะคะ ก็คือจะไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะต้องเสียก็คือนั่นก็คืออากรสแตมป์นะคะ เรียกว่าเป็นตราสารใบรับนะคะ 200 เสียอากร 1 บาท สำหรับฐานที่จะใช้ในการคำนวณภาษีนะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะใช้ราคาประเมินทุนทรัพย์นะคะ เพื่อเรียกเก็บภาษีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะกับอากรสแตมป์เนี่ย ก็ให้เทียบกันนะคะ ระหว่างราคาประเมินกับราคาซื้อขายนะคะ ถ้าราคาใดสูงกว่านะคะ ก็ให้เรียกเก็บตามราคานั้นนะคะ ก็คือให้นำราคานั้นเนี่ยมาเป็นฐานยกตัวอย่างเช่น ในการขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ราคาประเมิน 1 ล้านนะคะ แต่ราคาซื้อขาย คือ 2 ล้าน ถ้าเป็นตัวภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเราจะใช้ฐาน 1 ล้านนะคะ เป็นตัวคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ถ้าเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะกับอากรสแตมป์นะคะ ก็จะใช้ฐาน 2 ล้านนะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะ ถ้าชอบฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ TaxeasyByPK
กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะพี่ๆ